สุกล้องละ two three เอ้ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องบอยขวัญถุงนะครับ วันนี้นะครับ ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะฮะว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่บอยนะครับ
อ๋อแล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
วันที่ ต้องวันนี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็วันเกิดพี่บอยนะวันที่ 11 นะครับ ซึ่งพวกเราก็ได้รวมตัวกันมาซื้อเค้กครับ นี่ดูหน้าตาแต่ละคนก็หล่อๆหล่อๆทั้งนั้นนะ
นะครับ
ผมหล่อสุดครับ
ก็แบบว่าตอนที่พวกเราออกมาเราก็อยู่กับพวกพี่บอยเลยบอกพวกพี่บอยว่าออกมา หาเล่นนะอาบน้ำพาเพื่อน
ผมออกมาอาบน้ำ
บอกไอคิวบอกว่า
อาบน้ำ
บอกพี่บอยว่าจะออกมาอาบน้ำนะแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะเรามาซื้อเค้ก แล้วเราก็จะไปเข้าไปข้างในบิ๊กซีกันนะเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปแล้วใส่แมสก่อนนะทุกคน ทุกคนต้องใส่แมสนะมาเดินมาเดินมา
คนไปก่อนไปก่อน
ตามมาครับตามมา กลับบ้านแล้ว
ใส่แมสนะ การใส่แมสที่ถูกวิธีนะ
เกิน
วันนี้พี่ปาล์มนะฮะ
เฮ้ยที่ถามหาได้พี่ตาม
คนนี้แฟนผมครับ
ใครแฟนผม
โอ้ เรามาดู
นะฮะยุคโควิดนะฮะก็ต้องลงทะเบียน
เค้กไง
โอ้ไม่ใช่ครับเค้กครับไม่ใช่เค้ก
เค้ก
เอาใหม่ครับเอาใหม่ตามมาครับตามมา
พูดหมดวะ
นี่ว่า
นี่นะครับ นี่นะครับก็คือเค้กเราจะมาเลือกเค้กกัน
นี่เนี่ยเอาตัวเนี้ย
พี่ว่าเดี๋ยว พี่ว่าอยากกินอะไรฮะคอมเมนต์ไว้นะฮะเดี๋ยวเราซื้อ
ก็ย้อนหลังได้ครับย้อนหลังได้ย้อน
จะใส่กล่องให้ครับ
แล้วเนี่ยก็จะไปอีกร้านหนึ่งกันนะ อยู่แถวตลาด
เข้าไป ด้านนู้นเลยไปหายีนเลย
เอาละฮะ เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะเราจะไปซื้อเค้กที่ตลาดสดเพราะว่า เราดูแล้วมันไม่ค่อยน่ากินนะแต่เดินมาเดินไปพูดไป อีกข้อหนึ่งเราจะไปซื้อที่ตลาดสดนะ แต่พอนี้ก็แค่นี้ก่อน
ไม่น่ากินก็ทิ้งถังขยะได้ครับโยนมัน
อันนี้พี่ปากวนตีนเรามากนะ แล้วก็ถ่ายแบบชิวๆธรรมชาตินะไม่ต้องเก่งนะ
รถเราก็อร่อยมาก
แล้ว ใส่มา
หรือเปล่าวะ
แล้วเราจะไปเจอที่ตลาดสดโอเคไป
รถกลับบ้านนะนี่
ตลาดสดเทศบาลตำบลโซ่พิสัยนะไปเราจะไปซื้อเค้กอีกปอนนะ พี่บอยมาคอมเมนต์เรื่องนะ
คน อันนี้ครับ
ตัวนี้ครับ แล้วก็เหนื่อยมากนะฮะเราย้อยสุดๆเลย ดูพี่ปาล์ม
น้อย
พลิกอยู่ตลอดเวลาใครจะไปเค้กได้ครับ
โอ้ก็นะ
กูนะ
เพื่อ
มีอะไรบ้างครับ
เอา
ที่ดีนะ
เอาแล้วผมไปไหนครับพี่เขาบอกให้เขียนหน้านะครับเราก็จะเขียน ดีเอาเทพบอยดีไหม
เทพบอย
เอาเทพบอยนะ เราเห็นหน้า
เอ็นบีเทพบอย
เทพบอยครับ
เพราะตอนนี้ติดหนังเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ให้ไปดีเทพบอยนะ
เทพฟันดาบครับเทพก็สูง
จบแล้วนะฮะจบกันไปเลย โอเคครับเราก็ถึงบ้านพี่คิวแล้วฮะก็ให้พี่ดอมกับพี่อะไรนะ พี่น็อตนะครับเอาเค้กไปไว้ในบ้าน
เดี๋ยวก่อน
แล้วเราจะมาเจอกันตอนเย็นนะครับตอนค่ำๆเราจะเอาเค้กไปนะครับ เอาละฮะตอนนี้พี่ดิวก็จะเปิดกล้องเปิดช่อง โอเค action
ครับสวัสดีวันนี้ก็อยู่กับผมครับดิวฟันดาบ ก็ผมเป็นเชฟ
นะครับพี่ดิวย่างอะไรอยู่เนี่ย
ย่างปลาหมึกกับ
ปลาหมึกตัวเนี่ยทำไมเหมือนกุ้งอย่างพี่ดิว ต้องคนหน่อยหวยเลยนะพี่
ไม่ใช่หมูนะครับคือหอย
ที่ชอบหอยนะ
พี่ดิวก็ชอบแต่หอยนะ
หอยสด
จะวันไหนวันไหนก็ไปหาแต่หอยนะพี่ดิวนะ นี่ครับพี่ม่อนฮะ
สวัสดีครับผม
ในโอ้เหมือนบี้เลย บี้มาเลยวัน พี่ม่อนหวานเย็น
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ครับ
มางานวันเกิดพี่บอยครับผม
ครับผม อันนี้ก็อยู่กับพี่จังฮะนะครับ
มาหาบอยครับ
นี่ครับอันนี้ก็อันนี้เชฟแบงค์นะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือน้องแบงค์นะฮะ หรือว่าชื่อเป็นชัชวานนะฮะ อันนี้ก็อยู่กับพี่โอเว่นนะครับผมมือกีตาร์ของเราในวันนี้นะฮะ มือกีตาร์ของเราในวันนี้นะฮะพี่โอเว่น แล้วก็พี่เต้เอสัตนะ นี่ เยสเชฟ ยืนอยู่ข้างๆเสาก็เป็นวิญญาณ
เป็นเงาผมเองครับ
อันนี้ก็เป็นพี่จ๊อบนะฮะนี่วันนี้ก็มาวันงานวันเกิดด้วยครับ อันนี้ก็พี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กสายเขียวนะครับนี่ ต่อไปนะครับ ต่อไปพี่ปาล์มนะโอ้ลืมได้ไงเนี่ย
โอ้โหมองผ่านกันเลยนะ
นี่ไงพี่ปาล์มครับฝากเฟซหน่อยพี่ปาล์ม
ปามจ่าครับแอดมานะครับผม
กะหรี่ครับถ้าไม่
อ้าวไม่ใช่กะหรี่ครับผม
พี่ปาล์มสายเหลืองนะครับ
สายเหลืองครับ เกิน
นี่นะครับเสื้อคู่นะครับเสื้อขาว
แฟนผมเองครับแฟนผมเอง
อันนี้ นครพนมก๋วยเตี๋ยวนคร โอเคครับก็คือเราไปเอาเค้กที่บ้านโอเค นะฮะตอนนี้เราก็แกะเค้กเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่บ้านพี่บอย